เราขอเวลาคุณเพียงไม่กี่นาที เพื่อเล่าเรื่องราวเร่งด่วนเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดให้คุณฟัง เมื่อพูดถึงความเร่งด่วนในการรักษาโควิด เรามักจะเห็นภาพของแพทย์ ยา เตียง วัคซีน รถพยาบาล แต่ทุกวันนี้อุปกรณ์ทางการแพทย์ชิ้นหนึ่งที่ความต้องการเพิ่มขึ้นอย่างเร่งด่วนคือ เครื่องช่วยหายใจ และคุณรู้ไหมว่าเครื่องช่วยหายใจเนี่ย สำคัญยังไง ก่อนอื่นเราอยากให้คุณลองกั้นหายใจสักสามสิบวินาที แล้วฟังเสียงของพวกเขา
ความรู้สึกมีอยู่อย่างเดียวก็คือตายเนี่ย คงไปต่อไม่ได้
ความรู้สึกของการลงปอดคือมันเหนื่อยมากๆเลยค่ะ
ผมต้องใช้เครื่องให้ออกซิเจนด้วยอัตราการไหลสูงเนี่ย ตลอดเกือบตลอดนะหลังจากที่ปอดผมเข้าเข้าระดับสองเนี่ย
เครื่องนี้เนี่ยเหมือนทำหน้าที่จะช่วยเป็นปอดแทนเขานะครับ ช่วยทำให้เขายังมีลมหายใจต่อไปได้ เครื่องนี้เนี่ยในประเทศไทยกำลังขาดแคลนอยู่
สามสิบ วินาทีอาจดูไม่นาน แต่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ปอดมีปัญหา อาจทำไม่ได้อย่างคุณ พวกเขาจึงต้องการเครื่องช่วยหายใจ ที่ตอนนี้กำลังขาดแคลนอย่างมากเมื่อเทียบกับจำนวนผู้ป่วยที่ทวีมากขึ้น เราจึงอยากชวนคุณมาช่วยกันบริจาคเงินคนละ เก้าสิบเก้า บาท และแท็กชวนเพื่อนๆอีกอย่างน้อย เก้า คน พร้อมส่งไปอีก เก้า กลุ่มไลน์ เพื่อร่วมกันส่งต่อโอกาสให้เขาเหล่านั้นจะได้หายใจต่อไป
เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่สมบูรณ์นะ โดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจเนี่ย ถือเป็นทางเลือก และทางรอดที่สำคัญยิ่งกับชีวิตครับ
เรามาช่วยกันต่อลมหายใจ ให้คนที่กำลังหายใจไม่ออกกันเถอะครับ